เบนจามิน ตันลาออกจากตำแหน่งผู้อำนวยการคลับไลเซนซิ่งสมาคมฟุตบอลไทยแล้ว เบนจามิน ตันลาออกจากตำแหน่งผู้อำนวยการฝ่ายพัฒนาและตรวจสอบใบอนุญาตสโมสร สมาคมกีฬาฟุตบอล โดยคาดว่าน่าจะไปเข้ารับตำแหน่ง CEO สมาคมกีฬาฟุตบอลเวียดนามและวีลีกของเวียดนาม ตามที่ก่อนหน้าราวเดือนมีนาคมที่ผ่านมาสื่อเวียดนามเผยว่าเบนจามิน ตัน ผู้อำนวยการฝ่ายพัฒนาและตรวจสอบใบอนุญาตสโมสร สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย ที่ปรึกษาบริษัทไทยลีกจำกัด ชาวสิงคโปร์ เตรียมลาตำแหน่งในเมืองไทย เพื่อย้ายไปทำงานให้สมาคมฟุตบอลเวียดนาม ในตำแหน่งผู้อำนวยการทั่วไป และหัวหน้าคณะกรรมการผู้จัดการฟุตบอลวีลีกของเวียดนาม โดยล่าสุดได้รับรายงานว่าเบนจามิน ตันได้ลาออกจากตำแหน่งผู้อำนวยการฝ่ายพัฒนาและตรวจสอบใบอนุญาตสโมสร สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยเรียบร้อยแล้ว โดยเบื้องต้นเจ้าตัวให้เหตุผลว่าจะกลับไปช่วยงานสมาคมกีฬาฟุตบอลสิงคโปร์ จากรายงานดังกล่าวทำให้คาดว่าเจ้าตัวอาจจะเข้าไปรับงานบอร์ดบริหารสมาคมกีฬาฟุตบอลเวียดนาม พร้อมรับตำแหน่ง CEO ของวีลีกเวียดนามอีกด้วย โดยก่อนหน้านี้ในปี 2010 ได้ทำหน้าที่กับสหพันธ์ฟุตบอลนานาชาติฟีฟ่าร่วมเป็นคณะกรรมการจัดการแข่งขันฟุตบอลโลก 2010 ที่แอฟริกาใต้ ก่อนเข้ารับตำแหน่งผู้อำนวยการฝ่ายจัดการแข่งขันของสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศสิงคโปร์ในปี 2015 ก่อนได้รับการทาบทามจากทีมงานพลตำรวจเอกสมยศ พุ่มพันธุ์ม่วง และกลุ่มชลบุรี ให้เข้ามารับตำแหน่งผู้อำนวยการฝ่ายพัฒนาและตรวจสอบคลับไลเซนซิ่งของสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทย ชุดพลตำรวจเอกสมยศ พุ่มพันธุ์ม่วง โดยพ่วงตำแหน่งรองประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทพรีเมียร์ลีกไทยแลนด์จำกัดอีกด้วย